เมื่อครูทุกคนในโรงเรียนค่อยๆเปลี่ยนไปทีละคน และที่น่าแปลกคือทุกคนต้องคอยดื่มน้ำตลอดเวลา กลุ่มเด็กนักเรียนจะช่วยโลกจากการแพร่เชื้อนี้อย่างไร มาหาคำตอบได้ใน The Faculty โรงเรียนสยองโลกในปี 1998 ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ณ โรงเรียนมัธยมเฮอริงตัน โค้ชวิลลิส ซึ่งเป็นโค้ชอเมริกันฟุตบอลกำลังหัวเสียกับนักเรียนของเขา จึงเดินไปคว่ำโต๊ะ จากนั้นก็มีบุคคลปริศนาเดินมาหาเขา เวลาต่อมาเย็นวันหนึ่ง ครูใหญ่เดรกและอาจารย์ท่านอื่นๆกำลังประชุมกันในเรื่องงบประมาณ หลังเลิกกันประชุม ครูเดรกลืมกุญแจห้องจึงได้เดินกลับมาที่ห้องพัก แต่กลับพบกับโค้ชวิลลิสยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เขาทำท่าทางแปลกๆ และชมว่าเธอสวย พร้อมทั้งขอยืมดินสอจากเธอ เธอจึงเดินไปหยิบดินสอให้เขา แต่จู่ๆโค้ชวิลลิสก็เอาดินสอปักเข้าไปที่ฝ่ามือของเธอ ครูเดรกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและวิ่งหนีไป เธอพยายามหนีแต่ประตูโรงเรียนนั้นล็อกอยู่ เธอจึงแอบเข้ามาในห้องพักครูอีกครั้งเพื่อเอากุญแจที่เธอทำตกไว้ ครูโอสันที่รออยู่ด้านนอกประตู เห็นโค้ชวิลลิสเข้า จึงได้รีบบอกให้ครูเดรกรีบไขประตูไวๆ ครูเดรกหนีโค้ชวิลลิสออกมานอกประตูได้สำเร็จ แต่ทว่าครูโอสันผู้สุภาพเรียบร้อย กลับเปลี่ยนเป็นคนละคน พร้อมทั้งคว้ากรรไกรมาทำร้ายครูเดรก เช้าวันต่อมา นักเรียนก็มาถึงโรงเรียนกัน ซึ่งตัวละครหลักๆก็ประกอบไปด้วย เคซี่ เด็กหนุ่มผู้นำแหวนไปทำลายยังมอดอ เอ้ย เด็กอ่อนแอที่ชอบโดนเพื่อนแกล้ง เขาเป็นผู้ช่วยทำข่าวของดีไลล่า นักเรียนซึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์ของโรงเรียน และยังเป็นแฟนกับสแตน กัปตันทีมฟุตบอลโรงเรียนอีกด้วย สโต๊กลีย์สาวผู้ประกาศตนเองว่าเป็นเลสเบี้ยนและชอบทะเลาะกับสแตนเป็นประจำ แมรี่เบธ นักเรียนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ และซีก เด็กอัจฉริยะแต่เกเรจนซ้ำชั้นที่ขายยากล่อมประสาทสูตรลับเฉพาะของตนเอง ในห้องพักครู โค้ชวิลลิส ดื่มน้ำมากเกินกว่าปกติ และดื่มไม่หยุดจนครูบางคนเริ่มผิดสังเกตแต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร ต่อมาครูโอสันก็เดินเข้ามาด้วยลุคใหม่พร้อมทั้งส่งยิ้มให้โค้ชวิลลิส ทางฝั่งนักเรียน สแตนก็มาบอกดีไลล่าว่า เขาจะลาออกจากทีมฟุตบอล เขาจะหางานทำส่งตัวเองเรียนมหาวิทยาลัย และจะได้ตั้งใจเรียนมากขึ้น แต่ดีไลล่าไม่เห็นด้วย เพราะเธอไม่อยากคบกับเด็กเรียน ส่วนแมรี่เบธก็ได้มานั่งคุยกับสโต๊กลีย์เพราะว่าเธอเป็นเด็กใหม่จึงอยากมีเพื่อน แต่สโต๊กลีย์กลับบอกว่าที่เธอประกาศตัวว่าเป็นเลสเบี้ยนนั้นก็เพราะเธอไม่อยากมีเพื่อนนั่นแหละ ต่อมาสโต๊กลีย์ก็แยกตัวไปกินน้ำและก็ได้เห็นครูโอสันเข้าไปในห้องพักครู2ต่อ2กับอาจารย์ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เคซี่ได้มาเดินเล่นแถวสนามฟุตบอล เขาเก็บบางอย่างได้จากสนามหญ้า ต่อมาเขาก็ได้พบกับโค้ชวิลลิส โค้ชจึงได้ไล่เขาออกไปจากสนาม เคซี่ได้เอาสิ่งที่เขาเก็บได้มาให้ครูเฟอร์ลอง ซึ่งสอนวิทยาศาสตร์ดู ครูได้เอามันมาส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วบอกว่ามันเป็นสัตว์ในกลุ่มพิราจิก ซึ่งเป็นสัตว์น้ำจำพวกหนึ่ง แต่มันมีลักษณะเนื้อเยื่อชั้นนอกที่แปลก ครูจึงบอกว่าเคซี่ได้ค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่แล้ว และต้องแจ้งให้มหาวิทยาลัยตรวจดูเผื่อจะได้ทุนวิจัย ต่อมาสโต๊กลีย์ก็ทำน้ำหกใส่มันทำให้มันขยับตัว ครูคิดว่า น้ำทำให้มันฟื้นจึงมาเอามันลงไปใส่ในตู้ปลา จากนั้นมันก็เริ่มว่ายน้ำ ผิวภายนอกได้เปลี่ยนสีจากสีคล้ำเป็นโปร่งใสและมีหนวดยาวยื่นออกมาจากร่างกาย ครูจะตรวจดูมันเพิ่มเติมจึงใส่ถุงมือเพื่อจับมัน ทว่ามันกลับแบ่งตัวออกเป็นสองตัวและกัดนิ้วครูจนเลือดออก สแตนได้เข้ามาอาบน้ำ จากนั้นก็มีคนเดินเข้ามาหาเขา เมื่อเขาล้างสบู่ที่ตาออกก็เห็นว่าคนที่เข้ามาคือครูบัมเบล ครูเดินเข้ามาหาเขาแต่ผิวหนังของครูนั้นลอกออก ครูบอกว่าเธอไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันต้องการเราทุกคน และเมื่อเขาสัมผัสกับหัวของครู ผมของเธอก็ลอกออกมาเป็นแถบ สแตนจึงได้บอกให้เคซี่ที่อยู่ใกล้ๆรีบไปตามคนมาช่วย ต่อมาที่ห้องพักครู ครูโอสันบอกว่า ตอนนี้ครูบัมเบลเป็นมะเร็ง และกำลังอยู่ระหว่างการให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งทำให้สติเธอฟั่นเฟือน เคซี่ได้เดินมาบอกดีไลล่าที่เป็นบกหนังสือพิมพ์โรงเรียนว่า เขาค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ แต่เธอก็ไม่สนใจนำมันไปเขียนเป็นข่าว แล้วเธอก็ได้พาเคซี่แอบเข้าห้องพักครู เพื่อไปหาความลับมาเขียนข่าวแทน แต่ครูโอสันและโค้ชวิลลิสก็ได้เดินเข้ามาในห้องพักครูพอดี พวกเขาจึงต้องเข้าไปหลบในตู้ และได้ยินพวกครูคุยกันว่า ครูบัมเบลไม่รอดเพราะแก่เกินไป เธอทนความร้อนไม่ไหว โค้ชถามว่าแพร่เชื้ออาจารย์หมดหรือยัง ครูโอสันจึงตอบว่าเกือบหมดแล้ว ต่อมาพยาบาลฮาร์เปอร์ก็เดินเข้ามาในห้อง โค้ชวิลลิสจึงได้จับเธอนอนกับโซฟา แล้วแลบลิ้นเข้าไปใส่ในหูของเธอจนเลือดออก ส่วนพวกเคซี่ที่ซ่อนอยู่ในตู้ก็พบศพของครูบัมเบล โค้ชวิลลิสได้ยินเสียงจึงเดินมาเปิดตู้ พวกเขาจึงต้องรีบวิ่งหนีออกจากตู้ไป ฮาร์เปอร์ที่โดนโค้ชทำลายนั้น ในตอนนี้ก็ติดเชื้อและฟื้นขึ้นมา เคซี่และดีไลล่าจึงได้รีบวิ่งหนีออกไปจากห้อง เคซี่ได้แจ้งพ่อแม่รวมถึงตำรวจ พวกเขาได้มาตรวจที่เกิดเหตุ แต่พวกเขาก็พบหุ่นซ้อมปั๊มหัวใจอยู่ในตู้แทนศพของครูบัมเบล เคซี่จึงบอกว่าศพได้ถูกสับเปลี่ยนไปแล้ว ให้ไปถามดีไลล่าดู แต่ครูบอกว่าดีไลล่าไม่รับโทรศัพท์ และยังบอกว่าฮาร์เปอร์นั้นเป็นลมบ้าหมู ตอนนั้นเธอชักและหมดสติไป ครูใหญ่ได้เอายาให้เธอกินแล้วพาเธอไปส่งที่บ้านเรียบร้อยแล้ว จากรูปการทั้งหมดทำไมไม่มีใครเชื่อคำพูดของเคซี่เลย อีกทั้งตำรวจยังโดนพวกครูพาเข้าไปคุยในห้อง และเมื่อเดินกลับออกมา พวกตำรวจก็มองเคซี่ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ได้มาค้นห้องของเคซี่เพราะสงสัยว่าลูกติดยาจนทำให้ประสาทหลอน และกักบริเวณเขา แม่บอกว่าจะพยายามหาจิตแพทย์มารักษาเขา เมื่อพ่อแม่ออกไปจากห้อง เคซี่ก็ได้ปีนหนีออกมาทางหน้าต่าง แต่เขาเห็นเงาของครูโอสัน ฮาร์เปอร์ และโค้ชวิลลิสดักรอที่หน้าบ้าน จึงทำให้พลาดตกระเบียงลงมา แต่เมื่อมองไปอีกทีหนึ่งก็ไม่พบเงาคนอยู่ซะแล้ว แต่นั่นก็ทำให้แผนการหนีของเขาไม่สำเร็จ พ่อของเคซี่จับได้และมาพาตัวเคซี่กลับเข้าไปในบ้าน เช้าวันต่อมา พ่อได้มาส่งเคซี่ที่โรงเรียน เมื่อเคซี่เดินเข้าไปในโรงเรียนก็เห็นว่าโค้ชวิลลิสได้เดินมาคุยกับพ่อของเขา เคซี่ได้พบดีไลล่าที่ปลอมตัวมาโรงเรียน เธอบอกว่าเธอโดนตามจับตัว เธอจะไปแจ้งความแต่เคซี่บอกว่า ตอนนี้ตำรวจก็โดนครอบงำไปแล้ว ดีไลล่าจึงตัดสินใจจะไปขอความช่วยเหลือจากสแตน ทางด้านสแตน สโตกลีได้เข้ามาคุยกับเขาว่า พร้อมแข่งนัดสำคัญหรือยัง สแตนจึงบอกว่าเขาออกจากทีมแล้ว สโตกลีรีบแย้งว่าเขาส่งลูกได้ดีมากจะออกทำไม ซึ่งนั้นทำให้สแตนแปลกใจมากที่ว่าสาวแปลกอย่างสโต๊กลี่นั้นดูบอลด้วยเหรอ ซึ่งที่จริงแล้วสโต๊กลี่แอบชอบสแตนมาตลอด แต่แกล้งทำเป็นทะเลาะกับเขา เพราะอยากหาเรื่องคุยด้วย แม่คลาสสิกเลย เพื่อนๆมีใครเป็นอย่างสโต๊กลี่บ้างครับ แต่ยังไม่ทันได้คุยต่อ ครูก็ได้เข้ามาสั่งงานให้นักเรียนทุกคนเขียนประวัติของคนในครอบครัวและญาติที่ใกล้ชิด แมรี่เบธเห็นซิกหยิบปากกาสอดไส้ยากล่อมประสาทออกมาจากล็อกเกอร์ ซิกจะเอาให้เธอลอง แต่เด็กสาวเรียบร้อยอย่างเธอก็ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเธอแพ้แม้กระทั่งแอสไพริน และอาจตายได้ถ้าได้ลองยากล่อมประสาท ซิกจึงหันไปสนใจแถวยาวของนักเรียนที่มาต่อคิวเพราะว่าพยาบาลฮาร์เปอร์ขอตรวจหูของนักเรียนทุกคน โดยมีครูใหญ่คอยควบคุมอยู่ ทางด้านเคซี่ก็มาคุยกับสโต๊กลี่ว่าทุกคนดูแปลกๆไปโดยเฉพาะพวกอาจารย์ สโต๊กลี่บอกว่าเรื่องนี้ทำให้เธอนึกถึงหนังเอเลี่ยนที่มายึดร่าง นั่นทำให้เคซี่นึกขึ้นได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นจากวันที่เขาได้พบกับสัตว์สายพันธุ์ใหม่ เคซี่ สโต๊กลี่ ดีไลล่า และสแตน ก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องวิทยาศาสตร์ แต่สัตว์พันธุ์ใหม่นั้นได้หายไปแล้ว เคซี่อธิบายให้สแตนฟังว่าเขาคิดว่าเอเลี่ยนได้บุกยึดโรงเรียนของพวกเขาแล้ว แล้วตอนนี้ทุกคนที่เป็นแกนนำนักเรียนก็ได้ถูกครูเรียกไปพบ ซิกพาแมรี่เบสมาที่ห้องเก็บของ เขาบอกว่าเขาเอาสารเคมีจากห้องนี้มาทำยากล่อมประสาท แล้วก็เดินไปจูบแมรี่เบส แต่บังเอิญไปได้ยินเสียงที่พวกเคซี่คุยกันจากห้องวิทยาศาสตร์ที่อยู่ติดกัน จึงเดินไปหาพวกเขา แล้วครูเฟอร์ลองก็เดินเข้ามา สแตนซึ่งไม่เชื่อเรื่องที่เคซี่เล่า ก็ดันไปบอกครูว่าเคซี่เชื่อว่าครูทุกคนเป็นเอเลี่ยน ครูเฟอร์ลองไม่ได้ยินดังนั้น ก็เริ่มทำร้ายนักเรียน บีบคอเคซี่แล้วจับเขาโยนออกไป ซิกได้เอาเครื่องตัดกระดาษมาสู้กับครู แล้วฟันนิ้วครูจนขาด จากนั้นนิ้วที่ขาดออกมาของครูก็มีหนวดยื่นออกมา แล้ววิ่งไล่นักเรียนคนอื่น ซิกได้เอาปากกายากล่อมประสาทของเขาทิ่มเข้าไปที่ตาของครู แล้วไม่นาน ผงยาที่อยู่ในแท่งปากกาก็ได้ไหลเข้าไปในตาของครูทำให้ครูสิ้นฤทธิ์และตายลงไป แล้วพวกเขาก็เดินออกจากห้องตรงไปที่ลานจอดรถ ขณะที่เดินไป นักเรียนคนอื่นๆก็จ้องมองพวกเขาในแบบที่ไม่เป็นมิตร พวกเขาได้ขับรถมาที่บ้านของซิก ในบ้านของซิกนั้นมีอุปกรณ์ทดลองที่เขาเอาไว้ใช้ทำยากล่อมประสาท ซิกได้ตัดชิ้นส่วนของสัตว์พันธุ์ใหม่ที่เคซี่เก็บมา แล้วเอาไปวางไว้ในกรงของหนูทดลอง จากนั้นชิ้นส่วนนั้นก็ยืดและยางสีแดงออกมาและมุดเข้าไปในหูของหนู ซีกจึงได้ฆ่าหนูและชันสูตรดูพบว่าเจ้าสัตว์พันธุ์ใหม่นั้นเป็นกาฝาก ฝังติดในตัวพาหะ แล้วก็ควบคุมตัวพาหะได้ ซีกได้ผ่าสัตว์พันธุ์ใหม่ดูแล้วบอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์ มันสามารถแบ่งตัวเองได้ แต่ยังต้องพึ่งพาหะที่มีความชื้นในตัว แล้วมันดูดน้ำในตัวหนูจนหมด เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับครูบัมเบล จากนั้นซีกก็ได้เอาผงกล่อมประสาทที่ประกอบด้วยสารขับปัสสาวะ ราดลงไปบนตัวสัตว์พันธุ์ใหม่ทำให้มันตายอย่างรวดเร็ว สโต๊กลี่บอกว่าในทางทฤษฎี ถ้าฆ่าตัวแม่ตัวอื่นก็จะตายหมด ทฤษฎีไหนอีกเนี่ยเห็นใช้ทุกเรื่องเลย ส่วนพาหะก็จะกลับมาเป็นปกติได้ เคซี่จึงบอกว่าเราต้องสู้และหยุดมัน แต่สแตนแย้งว่าพวกเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าใครโดนเอเลี่ยนสิงไปแล้วบ้าง นั่นจึงทำให้พวกเขาเริ่มระแวงกันเอง ซีกจึงเสนอหนทางแก้ให้ว่าเอเลี่ยนนั้นแพ้ผงกล่อมประสาทของเขา เขาจึงจะให้เพื่อนๆสูดยานี้เข้าไป เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นไม่ใช่เอเลี่ยน โดยเริ่มที่เคซี่ พอเขาสูดยาก็ได้เริ่มเมายาและหัวเราะ แสดงว่าไม่ใช่เอเลี่ยน ซีกได้สูดยาเป็นคนถัดไป ตามด้วยสแตนและสโต๊กลีย์ส่วนแมรี่เบธและดีไลลาจะสูดพร้อมกัน ขณะที่ดีไลลาจะสูดเข้าไป เธอก็ทำปากกาหล่นพื้น ส่วนแมรี่เบธนั้นสูดเข้าไปแล้ว เมื่อดีไลลาหันมาก็พบว่าเจ้าเอเลี่ยนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวหนังของเธอ สโต๊กลีย์จึงยิงปืนใส่เธอแต่ดีไลลาหลบทัน และทำลายอุปกรณ์ผลิตยาและหนีออกจากบ้านของซิกไป เพื่อช่วยให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติ พวกเขาจึงต้องออกตามล่าตัวแม่เพื่อฆ่ามัน และเนื่องจากนี่เป็นคืนงานแข่งฟุตบอล คนทั้งเมืองต้องมารวมตัวกันที่สนาม พวกเอเลี่ยนต้องมุ่งเป้ามาที่นี่แน่นอน แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็โดนครูใหญ่เดรกสังเกตเห็น จึงต้องเดินหลบเข้ามาในยิม แต่ครูใหญ่ก็เดินตามเข้ามา พวกเคซี่ถามว่าครูเป็นใครอ่ะ แต่ครูก็ตอบว่าพวกเธอก็ไปหากันเองนะคะว่าคุยกับใครอยู่ พวกเขาเลยคิดว่าอีนี่แหละตัวแม่ จึงช่วยกันจับครูใหญ่ไว้ จากนั้นเคซี่ก็จะเอาผงกล่อมประสาทให้ครูสูดแต่แน่นอนว่าครูปฏิเสธ เคซี่เลยจะเอาปากกาทิ่มไปที่ตาเหมือนที่ครูเฟอร์ลองโดน แต่เขาก็ลังเลจนครูกำลังจะหลุดจากเชือกที่มัด ซีกจึงได้เอาปืนมายิงครูที่หน้าผากจนครูล้มลง แต่ไม่นานครูก็ลุกขึ้นกลับมายืนอีกครั้ง แล้วก็มีหนอนเอเลี่ยนไต่ออกมาจากรูแผล แมรี่เบธจึงได้สาดผงยาทั้งหมดในขวดใส่ครูทำให้ครูนั้นแห้งตายไป สแตนได้ขอยาในปากกาซึ่งเหลือเพียง2หลอดและปืน เพื่อออกไปเช็คว่าคนอื่นหายดีหรือยัง เขาได้วิ่งออกมาที่สนามฟุตบอลและพบว่าโค้ชและลูกทีมกำลังยืนตากฝนโดยมีหนอนเอเลี่ยนออกมาจากใบหน้า แล้วไม่นานสแตนก็ได้กลับมาที่ยิม แต่เคซี่ไม่เชื่อใจว่าสแตนจะยังเป็นคนเดิมอยู่ สแตนบอกว่าเขายังเป็นคนเดิม แต่ตัวแม่นั้นคือโค้ชวิลลิส และตอนนี้โค้ชกำลังตามเขาเข้ามา ตอนนี้ยาของซิกนั้นเหลือเพียงหลอดเดียว เคซี่จึงได้เอายาสอดใต้ประตูเพื่อให้สแตนสูดเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่สแตนกลับเทยานั้นทิ้ง แล้วก็ได้วิ่งกลับออกไป พวกเขาพยายามคิดหาวิธีสู้กลับ ซีกนึกได้ว่าเขาอาจมียาเหลืออยู่ที่ท้ายรถ เคซี่จึงออกมาเป็นเพื่อนซีกเพื่อช่วยเป็นตัวล่อ เขาได้หลบเข้ามาในรถโรงเรียน แต่กลับเจอดีไลล่าดักรออยู่ แล้วพวกนักกีฬาก็ได้บุกเข้ามาในรถโรงเรียน เคซี่จึงต้องหนีออกมาทางหลังคารถ ส่วนซีกก็ไปเอายาที่รถและได้พบกับครูเบิร์กที่เคยใจดีกับเขามาก เขาขับรถหนีแต่ครูก็ยังตามเข้ามาในรถ ซีกจึงจำเป็นต้องขับรถไปชนกับรถโรงเรียนจนระเบิด แล้วเขาก็ได้ออกมาจากรถพร้อมกับผงยาที่เหลืออยู่ข้างใน ส่วนครูเบิร์กนั้นถึงแม้เธอจะหัวขาดแต่ก็ยังไม่ตาย ส่วนหัวนั้นมีหนวดปลาหมึกงอกออกมา แล้วพยายามคลานกลับไปหาส่วนตัว ซีกจึงต้องรีบวิ่งหนีไป ที่ยิม แมรี่เบธคุยกับสโต๊กลีย์ว่าการถูกยึดครองอาจเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ เพราะมันจะไม่มีการแบ่งแยกเราเขา ไม่มีการบุลลี่ แล้วทันใดนั้น แมรี่เบธก็ได้กลายร่าง แขนของเธอกลายเป็นส่วนหนวดและซัดสโต๊กลีย์จนกระเด็น นั่นแปลว่าเธอคือตัวแม่ และเป็นบุคคลปริศนาที่มาเจอกับโค้ชวิลลิสในตอนต้นเรื่องนั่นเอง จากนั้นเธอก็กลายร่างเป็นเอเลี่ยนเต็มตัว เคซี่ที่หนีกลับเข้ามาพอดีก็ได้พาสโต๊กลีย์หนีไปทางสระว่ายน้ำ แต่เอเลี่ยนยักษ์แมรี่เบธก็ตามมาและลากสโต๊กลีย์ลงสระไป แต่เคซี่ก็ได้ช่วยเธอขึ้นมาจากน้ำได้และหนีไปหาที่ซ่อน ซีกเดินกลับเข้ามาในยิม สโตกลีรีบเข้าไปบอกซีกว่าแมรี่เบธคือตัวแม่ จากนั้นแมรี่เบธก็เดินแก้ผ้าเข้ามาและบอกว่าสโตกลีต่างหาก ซีกจึงถามว่าทำไมแมรี่เบธถึงแก้ผ้า นั่นแปลว่าเธอแปลกไปนะ แต่เขาก็เห็นเธอทดสอบยาไปแล้ว แมรี่เบธจึงบอกว่าเธอไม่ได้สูดยา เธอสร้างเยื่อมาปิดจมูกไว้และแอบเทยาทิ้ง จากนั้นซีกก็จะเอาปากกายาผงแทงเข้าไปที่แมรี่เบธแต่สโตกลีที่ติดเชื้อไป ก็ได้มาจับเขาไว้ เคซี่จึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยโดยการโยนสโตกลีเข้าไปขังไว้ ซีกเอายาผงให้เคซี่สูดเพื่อพิสูจน์ จากนั้นพวกเขาก็ไปตามหาเอเลี่ยนกัน แต่ซีกก็โดนเอเลี่ยนซุ่มโจมตีจนสลบ แมรี่เบธได้ไล่หาเคซี่ไปพร้อมทั้งเล่าว่าบ้านเกิดของเธอนั้นเป็นมหาสมุทรที่สวยงามก่อนที่มันจะเหือดแห้ง เธอจึงได้ต้องหนีมาที่นี่ เธออยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับโลกของเธอ โลกที่ปราศจากความโกรธ ความกลัว และการกดขี่ จากนั้นมันก็คืนร่างยักษ์แล้วไล่ล่าเคซี่ เคซี่จึงวิ่งหนีกลับมาที่ยิม และมุดเข้าไปหลบใต้เก้าอี้อัฒจันทร์ เจ้าเอเลี่ยนก็ยังตามเขาเข้ามา เคซี่เมื่อมุดออกมาได้ จึงไปกดปุ่มเก็บอัฒจันทร์ทำให้เอเลี่ยนที่อยู่ตรงกลางทางโดนอัฒจันทร์หนีบไว้ จากนั้นเคซี่ก็เอายาผงแทงเข้าไปที่ตาของเอเลี่ยน มันได้พ่นลูกๆของมันใส่เคซี่ แต่พอมันตาย ลูกของมันก็ตายตามไปด้วยทำให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติ
ยาหลอดเล็กๆนี่ฆ่าตัวใหญ่ขนาดนี้ได้เลยเหรอเนี่ย
1 เดือนต่อมา นักข่าวได้เข้ามารายงานข่าวในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่เอเลี่ยนบุก และอาจารย์ในโรงเรียนหายตัวไป แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้อย่างแน่ชัด ซีกได้เข้าร่วมทีมฟุตบอล สโตกลีนั้นคบกับสแตน ส่วนเคซี่ก็คบกับดีไลลา ซึ่งเขาในตอนนี้เปลี่ยนจากเด็กหนุ่มอ่อนแอ กลายเป็นฮีโร่ที่กอบกู้โลกที่ได้รับความสนใจจากสำนักข่าวมากมาย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Faculty หนังเรื่องนี้กำกับโดยโรเบิร์ต โรดริเกส ซึ่งมีผลงานกำกับหนังดังมาแล้วมากมายอาทิ From Dusk Till Dawn Sin City หรือว่า Alita Battle Angel โดย Faculty ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.5 คะแนน ได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศเน่าจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 52% ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ